พาไปเปิดอาชีพพารวยที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ แต่ทำเงินได้ดี เพียงแค่เรามีสระน้ำก็สามารถสร้างรายได้จากการเลี้ยงไข่ผำหนึ่งในพืชจิ๋วมหัศจรรย์ เพราะว่าอะไรผ่านไปเพียงแค่ สิบสี่ วัน สามารถทำรายได้สูงสุด สองหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมขามองจากภาพมุมสูงเนี่ยเราเห็นเลยนะ เขียวๆเกือบเต็มผืนน้ำนี่คือไข่ผำค่ะเป็นพืชน้ำขนาดเล็กที่ได้ชื่อว่าคาเวียเขียวแห่งเมืองไทยที่ทำเงินให้กับคุณบุษบาม้วนสูงเนินเป็นเกษตรกรบ้านปรางตำบลหินตาด ตำบลหินดาดนะคะอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำคุณบุษบาเล่าให้ฟังว่าเขาทำการเกษตรแบบผสมผสานบนเนื้อที่สี่ไร่เน้นทำแบบอินทรีย์นะคะจึงทำให้เกิดไข่ผำตามธรรมชาติหรือเรียกว่าสาหร่ายน้ำจืดก็ได้ตอนแรกเนี่ยไม่รู้จักว่าไข่ผำมันคืออะไรหรือว่ามีประโยชน์อย่างไรเขาก็เลยทำแบบนี้เริ่มจากการลองนำไข่ผำเนี่ยมาปรุงอาหารกินก่อน ปรากฏว่าเอ้ารสชาติอร่อยอะคล้ายๆกับกินไข่ปลาเลยคุณผู้ชม อีกทั้งเขาก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่า ไข่ผำเนี่ยนะคะมีคุณค่าทางสารอาหารเพราะว่าให้โปรตีนสูงแถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย เขาก็เลยตัดสินใจเลยทดลองเพาะเลี้ยงไข่ผำจริงๆจังๆแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมเลยเขาบอกว่าก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะเพียงแค่มีสระน้ำอย่างที่เห็นเนี่ยใช้เวลาเพาะเลี้ยงเพียงสองสัปดาห์ปล่อยไว้ในสระตามธรรมชาติก็เก็บไข่ผำขายได้แล้ว โดยเขานำไปขายที่ตลาดราคากิโลละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทปรากฏว่าลูกค้าเห็นแล้วชอบขายดีจริงๆค่ะทำเงินได้ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะคะเน้นย้ำว่านี่เป็นอาชีพเสริมนะ ไข่ผำอะค่ะคุณผู้ชมจัดเป็นพืชน้ำ มีสีเขียวขนาดเล็กคล้ายกับไข่ปลากระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพ โดยจะขึ้นตามแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่งตามธรรมชาติเวลาเก็บต้องใช้อุปกรณ์คล้ายสวิงช้อนมันขึ้นมาแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดก่อนนำไปปรุงเป็นเมนูอาหารค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าไข่ผำเนี่ยมีสรรพคุณอย่างไรบ้างเอามาดูกันนะไข่ผำเป็นพืชที่มีแคลเซียมสูงคุณผู้ชม
เดี๋ยวหนึ่งทีละสามสิบสี่สิบโล
วิตามินเอ ก็มีคลอโรฟิลเนี่ยสูงมากเลยนะโอ้โหสรรพคุณมากมายจริงๆนะคะก็คือช่วยเสริมสร้างกระดูกป้องกันกระดูกพรุนบำรุงระบบประสาทบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณช่วยย่อยอาหารให้ดีขึ้นช่วยกระตุ้นการขับถ่ายยังไม่พอค่ะป้องกันโรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหารได้อีกด้วย
ปกติผมไปตัก อันนี้ผมไปขาย ยี่สิบบาท
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมไข่ผำพืชจิ๋วมหัศจรรย์ที่สามารถสร้างรายได้สุดปังให้กับชาวโคราชได้เป็นอย่างดีแถมยังเป็นพืชจิ๋วมหัศจรรย์ที่เพียบพร้อมไปด้วยสรรพคุณทางยามากมายอีกด้วยค่ะ
ปกติผมไปตัก อันนี้ผม